ฉัน
ไปบวชอยู่เลยน้องเด็ด
ฉันบวช ฉันไปบวชนู่นเด็กเจอประสาท
อือฮึ
ห้าสิบนาค
นั่นเลยเด็กโอ้โหนั่นเยอะเวลาแห่ รถแห่ของใครของมัน
เดินวัด
ไปเตรียมตัวใส่บาตรพระใหม่
นัด นัดที่ละห้าหน้าเวลาแห่เลยเนาะ
ห้านาคหรือใครตกห้าสิบนาค
เออที่ละแห่นะเขาไม่ให้แห่ไม่ทุกนาคดอกบอกไปพัดกันแห่
ได้แน่ พัดกันแห่
ไป
เขา
สวัสดีคุณข้าวหอมจากพี่ทรงพลนะครับ
เวลาแห่ที่ละห้าที่ละห้าที่ละสี่
อืมแต่จะนี่จะอุปชานัดนัดมาก่อน นัดหน้าเดียว
ทุ่มยังไม่แล้วเลย
แล้วเขาจะมาบวชแต่โบสถ์นี่เขาก็นัดทีละนาคละนาคก็นัดอุปชามา
เดี๋ยวนี้มันง่าย เดี๋ยวนี้บวชหนักเดียว
อุปชาขับรถมาบวชเองต้องต้องไปวัดอุปชาเด็ก
ครับ บวชแล้ว
ไปย่าไปไหมใส่บาตร
เดี๋ยวนี้
บวชเลย
ใส่บาตรพระใหม่
เรามาเองได้
อืม
ก่อนนี่ว่า ผมจะบวชวัดอุปชา
ไป
มีโบสถ์เนาะ
จ้ะ
แท็กซี่
แล้วนี่ต้องมนต์อุปชามาหาโบสถ์
ว่า
เอาละครับ เตรียมแล้ว ไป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  ไปใส่บาตรด้วยกัน มาร่วมสาธุบุญด้วยกันนะครับพี่ๆทุกท่าน เครื่องเสียงนะครับผมมวนกรุ๊ปนะครับเครื่องเสียง ญาติพี่น้องเพียบนะครับ
เอาโทรศัพท์มาหน่อยวางอยู่บนโต๊ะ แม่โทรศัพท์สีเขียว รูปผีเสื้อ
เดี๋ยวรอเขาต่อแถวก่อน ขึ้นไปข้างบนโทรศัพท์เราจะไม่ไหวนะครับ ข้างบนลานปูนนะครับ อากาศนะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวรอจังหวะให้เขาเข้าไปก่อน <laughs> โอ้ ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ตอนเขาแห่นะครับ เพราะว่าเขาให้ถ่ายคลิปยาว นะครับ ก็ให้ถ่ายคลิปยาวให้เขานะครับ เจ้าภาพให้ทำคลิปยาวให้ พี่ยง สวัสดีจ้าพี่ยงนะครับผมจากตุยจังกุยจังกุยจังกุยนะครับผมพี่ยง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  สวัสดีจ้า รอใส่บาตรสาธุบุญด้วยกันเนาะรอใส่บาตรนะครับ รอใส่บาตรด้วยกันนะครับ พี่ปุยฝ้ายจากพี่ยงนะครับ